หุ้นเด่นเลยนะ วันนี้เรียกว่าเป็นหุ้นใหม่แกะกล่องนะ พี่อ๋องเพิ่งจะออกบทวิเคราะห์ไป
ครับ
นะครับ ก็เลือกหุ้นเด่นมาเป็นตัว VIH เลยนะครับ
อา
เป็นอีกโรงพยาบาลใหม่ที่เราเพิ่ง cover มา จริงๆเขา listed เข้ามาในตลาดเนี่ยหลายปีละ
ใช่ครับ
นะครับแต่ให้พี่อ๋องช่วยเล่าว่าความน่าสนใจ
อืม
ของตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ครับผม
ได้ครับ ก็ความจริงเนี่ยตัวนี้เนี่ยที่เราลองมองดูนะครับ คือเราไปไล่ดูว่าโรงพยาบาลไหนเนี่ยที่ valuation ถูกบ้างนะครับ ก็เจอตัวนี้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ พี อี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เท่า นะครับ ถือว่าถูกมากๆ ซึ่งปกติเนี่ย ช่วงนี้โรงพยาบาลก็โดน de-rating กันลงมา แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเทรดกันต่ำ ยี่สิบ เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น stand alone ก็คือเป็นโรงพยาบาลเดี่ยว แต่ความจริงตัวนี้เนี่ยไม่ใช่โรงพยาบาลเดี่ยวเป็น chain นะครับเขามีเนี่ยสี่โรงพยาบาล นะครับ แล้วก็มีประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ เตียง นะครับฉะนั้นถือว่าเป็น chain ที่ valuation น่าถูกสุดในเมืองไทยแล้วนะครับ ประมาณ สิบห้า เท่านะครับ แล้วก็ ตัว ตัวตัวตัว balance sheet เขาก็ดีมากนะครับ ก็คือตอนนี้มีเงินสดในมือเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดหารออกมาเป็น อี วี per bed นะครับ enterprise value per bed เนี่ยออกมาเนี่ยอยู่แค่ประมาณ สิบ ล้านบาทต่อเตียงเองนะครับ ก็คือถ้าเท่าที่เคย track ข้อมูลมาถ้าสร้างโรงพยาบาลใหม่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ย ต้องใช้เงินประมาณ สิบถึงสิบสอง ล้าน ฉะนั้นแปลว่าซื้อตัวนี้เนี่ยมีกำไรทันที แล้วไม่ต้องแบบไปสร้างใหม่เนี่ยถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้นพอเราเห็นว่าเริ่มถูกเราก็เลยไปลองหาข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยก็ตัวนี้เนี่ยเขามีสี่โรงนะครับ แล้วก็กำไรโตที่เป็นตัวออร์แกนิกของเขาก็ค่อนค่อนค่อนข้างดีนะครับ ครึ่งปีแรกเนี่ย กำไรเนี่ยโตมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ หลักๆก็ จะเป็นเรื่องของรายได้ต่อหัวที่มากขึ้นจากการที่พยายามทำตัวเองให้เป็น tertiary มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีตัว เอส เอส โอ นะครับ ก็มีผู้ประกันตนเนี่ยทยอยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะสาขาสมุทรสาครเนี่ยก็ผู้ประกันตนเนี่ยกระโดดค่อนข้างเร็วนะครับ มีการกิน market share ได้บางส่วนนะครับ ฉะนั้นเนี่ย margin อะไรก็ดีขึ้นนะครับเขามีสี่โรงเนี่ยนะครับ หลักๆก็จะมีตัวที่ contribute กำไรเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นตัวอ้อมน้อยกับหนองแขมนะครับ แล้วก็มีสมุทรสาครที่รับ เอส เอส โอ รับ เอส เอส โอ สองสาขานะครับ ก็จะเป็นที่ตัวอ้อมน้อยแล้วก็ตัวสมุทรสาครนะครับ ฉะนั้นออร์แกนิกเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโตใช้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดือนประมาณเดือนสิบเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการปรับ ค่ารักษาพยาบาลขึ้นด้วยนะครับ ประมาณ สามถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ item นะครับ ก็ไม่ได้ปรับมาสองปีแล้ว ฉะนั้นเนี่ยตัวตัวเลขอะไรเนี่ยก็จะน่าจะดีขึ้น นะครับ ทีนี้ ถ้าเราลองดูเทียบกับตัวใหญ่อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็ปีนี้เนี่ย กำไรของเขาเนี่ยเราทำเนี่ยน่าจะโตสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเทียบกับ บี ซี เอช หรือ ซี เอช จี เนี่ยกำไรปีนี้จะโตสัก สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ growth อาจจะดีกว่าตัวใหญ่ แล้วก็ valuation เนี่ยถือว่าถูกกว่า เพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยตอนนี้ก็ พี อี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เท่า นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ลุ้นเรื่องตัว อาร์ ดับเบิลยู มากกว่า สอง ที่กำลังจะปรับ rate ขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ ปีนี้เนี่ยเขาน่าจะต้องโดนเหมือนตัวอื่นนะครับ ก็คือเรื่องของการตั้ง provision ของตัว อาร์ ดับเบิลยู มากกว่า สอง แต่โรงอื่นเนี่ยเขาอาจจะตั้งกันไปละนะครับ ช่วง สอง คิว ของ VIH เนี่ยเดี๋ยวเขาจะตั้ง คิว สาม นี้นะครับ ตัวเลขเนี่ยน่าจะที่เราทำเนี่ยสัก สิบห้า ล้านที่น่าจะมีผลกระทบนะครับ แต่ว่าก็ลุ้นเรื่องปีหน้าว่าปรับ rate เพิ่มก็ไม่น่าโดนแล้วตัวเนี้ยที่ปีนี้โดน อาจจะโดน สอง รอบนะครับ แล้วแต่ว่า นโยบายที่ออกมาเนี่ยเขาปรับของปีนี้ให้หรือเปล่านะถ้าแต่ใน assumption ของเราก็คือใส่ไปแล้วว่าโดนปีนี้สิบประมาณเกือบเกือบสามสิบ ล้าน นะครับแต่ถ้าปีหน้า ปรับเพิ่มมาเป็น หมื่นสองพัน เนี่ยกำไรก็จะกระโดดขึ้นมานะฮะอ่ะทีนี้อันนี้คือเรื่อง existing ที่ถือว่าโตใช้ได้ valuation ถูกนะครับ แต่ว่าเขาจะมีอีกหนึ่ง new S curve นะครับ ก็คือเขาจะไปเปิดโรงพยาบาลใหม่นะครับอ่ะตอนตัวโปรเจกต์ตัวนี้เริ่มประกาศออกมาแล้ว มีการซื้อที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะเปิดเนี่ยประมาณปลาย ปี สองพันยี่สิบหก อีกสัก สอง ปีข้างหน้านะครับ ก็สิ่งที่น่าสนใจคือเขาจะทำเป็นแบบ premium hospital เลยเป็น tertiary care แบบอ่าเป็นแบบเอ่อ เป็น tertiary เป็นแบบเรือธงใหม่ของกลุ่มเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าตัวชื่อโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องติดตามต่อ แต่ว่าความน่าสนใจคือจะเป็นโมเดลที่คล้ายๆกับความสำเร็จของตัวศิริราชปิยมหาราชการการุณกับธนบุรี ก็คือสองโรงนี้มีความเหมือนกันคือเป็นเอกชนที่ไปอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลศิริราชอ่ะทีนี้ location ของโรงใหม่เนี่ยนะครับก็จะไปอยู่ใกล้ๆกับศูนย์แพทย์กาญจนานะฮะอ่าซึ่งเป็นโรงพยาบาลรัฐที่อยู่ under ศิริราชเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะดึงคุณหมอศิริราชเนี่ยมาทำที่โรงพยาบาลนี้ค่อนข้างสูง แล้วก็ประกอบกับถ้าเราไปดู list ผู้บริหารของ VIH นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณหมอศิริราชเกือบหมดเลย ก็เชื่อว่าน่าจะมี connection ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำ target เนี่ยก็คือเป็นโรงพยาบาลพรีเมียม มีคุณหมอศิริราชเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ตัว target group เนี่ยก็คือถ้าถ้าถ้าไปดูโซนแถวๆนั้นนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านเกิดใหม่เยอะนะครับ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้าง luxury นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็จะ target กลุ่มที่เป็น high income นะครับ ซึ่ง high income เนี่ยหลักๆ ตอนนี้ถ้ายังไม่มี โรงพยาบาลระดับพรีเมียมเนี่ยเขาก็อาจจะเข้ามาในเมือง แต่ถ้าสมมติมีทางเลือกเนี่ยก็อาจจะเป็นทางเลือกได้นะครับ โรงพยาบาลรอบๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีใครทำที่เป็นแบบ premium hospital นะครับ ฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นโรงแรกๆที่ที่ทำแต่ว่าก็มีความเสี่ยงเพราะว่าเงินลงทุนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องติดตามนะครับใน สอง ปีข้างหน้าว่าโปรเจกต์เนี้ยจะมีความสำเร็จหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ใน valuation ของเราเนี่ยเราก็ใช้แบบ Assumption ที่ไม่ได้ aggressive มากนะครับ คือแบบกลางๆ แล้วเราก็ discount valuation ไปเลยนะครับ ว่าตัวโรงพยาบาลใหม่เนี่ยเรา discount ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คืออาจจะเหลือ valuation เนี่ยประมาณ สอง บาทสักสองบาทห้าสิบ อันนี้คือ discount ไปแล้วนะครับ ใช้แบบ assumption ที่ conservative แล้วก็ discount ไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก valuation ของโรงพยาบาลใหม่ที่ควรจะเป็นนะครับคร่าวๆเนี่ยเราคิดว่ามันอาจจะได้ถึง สามถึงสี่ บาทนะครับ ถ้าสำเร็จเนี่ยแต่ว่าเรา discount ไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชั้นรวมๆเนี่ย ตัวนี้เราก็ให้ target price เนี่ยที่ สิบห้า บาทนะครับ เป็นโรงพยาบาลเก่าเนี่ยประมาณ สิบสองจุดห้า แล้วก็โรงพยาบาลใหม่เนี่ยประมาณ สองจุดห้า โดยมี discount ละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กล่าวโดยสรุปก็คือตัวนี้เนี่ยสิ่งที่น่าลุ้นคือ valuation ตรงนี้ สิบห้า เท่า ก็คือถือว่าถูกที่สุดในโรงพยาบาลแล้วตั้งแต่ ส่วนใหญ่เนี่ยโรงพยาบาลก็เทรดกัน พี อี ยี่สิบ ตลอดนะครับ มีช่วงเนี้ย โดน derate ลงมาแล้วตัวนี้ก็โดนเอ่อ พี อี แค่ สิบห้า เท่า แต่สิ่งที่จะลุ้นได้ต่อจากนี้ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของตัว organic growth จากโรงพยาบาลเดิมๆ ที่ตะกี้เล่าไปแล้วว่าตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เรื่อง เอส เอส โอ ที่ถ้าปรับเรทตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะมีสัดส่วน เอส เอส โอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เรื่องของโรงพยาบาลใหม่ นะครับ ที่จะเป็น tertiary care นะครับ รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับ โอเค ราคาเป้าหมาย สิบห้า บาทนะครับ VIH เอ่อ ก็เป็นจังหวะที่ดีเพราะว่าวันอังคารเนี่ยราคาร่วงลงมาตาม
อืมใช่
เอ่อ ตลาดที่ปรับลงมานะ เพราะฉะนั้นที่พุ่งขึ้นมาช่วงก่อนหน้าก็ ลดลงมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นก็แนะนำซื้อนะ เป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับสำหรับตัว VIH นะครับ เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่เรียกว่าถูกที่สุดใน
ครับ
ตลาดเมืองไทยแล้วกันนะครับ